มาเฉลยข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ออกแรงผลักตู้นะคะ 500 นิวตันเขาให้ F มาแล้วนะคะ 500 นิวตันให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นห้อง เขาพบว่าเมื่อออกแรงคงตัว 80 นิวตัน ตู้เลื่อนไปได้ 4 เมตร อ้าว สรุปเราจะใช้ 500 นิวตัน หรือว่าใช้ 80 500 นิวตันให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นห้อง แต่ตู้ยังไม่เคลื่อนนะ ตอนใช้แรง 500 อ่ะ แต่พอเขาใช้แรง 80 นิวตัน ตู้เคลื่อนไปได้ 4 เมตร แสดงว่างานของเขาเนี่ยจะเกิดตอนที่มันเคลื่อนที่นะลูกนะ เราก็จะใช้ 80 นิวตันมาคูณค่ะ เขียนสูตรทุกครั้งเวลาทำโจทย์ W เท่ากับ FS F คือ 80 คูณกับ S ระยะทาง 4 เมตร หน่วยไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว นิวตันเมตร ก็คำตอบคือ งานเท่ากับคูณกันเท่ากับ 320 นิวตันเมตร หรือจูลก็ได้หรือหนูใช้จูลก็ได้ค่ะ โอเค ข้อ 2 นภาเนี่ยดึงน้ำ1ถังด้วยน้ำมันหนัก 500 นิวตัน ขึ้นจากบ่อ 5 เมตร ด้วยความเร็วคงตัวงานหางานอีกแล้ว เนื่องจากแรงดึงเนี้ยเท่าไหร่ ก็ใช้สูตรเดิม W เท่ากับ FS F คือ 500 คูณกับ 5 เมตร เท่ากับ 2,500 จูล ง่ายไหม ง่ายนะคะ มาต่อข้อ 7 กันค่ะ กาตัวหนึ่งนะคะ มีมวล กาตัวหนึ่งก็คือกาอะไร กาต้มน้ำมั้ง <laughs> ใช่ไหม หรือว่ากาอะไร กาอีกานั่นแหละเนาะ มีมวล 40 กรัม อยู่สูงจากพื้น 40 เซนติเมตร มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่าไหร่ บอกไปแล้วพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ ตัวของ h ค่า h ก็คือความสูงนะคะ นักเรียนม.ต้นเนี่ย ถ้าเป็น part ฟิสิกส์เนี่ย มันจะยังไม่ได้แบบว่าต้องแบบแปลงสูตรแปลงอะไรเยอะเนาะ มันก็จะแบบเหมือนเป็น feel ให้เราฝึกแทนค่า จำสูตรได้ไหม ฝึกแทนค่าถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย มวลก็ m ใช่ไหม สูง h นะคะ บอกแล้วศักย์โน้มถ่วงต้องเป็นสูตรอะไรคะลูก EP โน้มถ่วงนะคะ EP โน้มถ่วงเท่ากับเท่าไหร่ โน้มถ่วงเท่ากับ mgh อย่าลืม g นะ อย่าลืมเอา g มาด้วย g ก็คือค่าอะไร ค่าคงที่นะคะ เป็นค่าโน้มถ่วงของค่าแรงโน้มถ่วง ค่าแรงโน้มถ่วงของโลกเป็น 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ใส่ m ไปก่อน 40 อะไร ต้องเป็นอะไร ต้องเปลี่ยนเป็น กิโลกรัมนะคะ แล้วก็อันนี้ต้องเป็นเมตรเนาะ เราก็เปลี่ยนหน่วยก่อน 40 กรัม เท่ากับเท่าไหร่ กี่กิโลกรัม หารพันค่ะ เท่ากับ 0.4 0.4 กิโลกรัมคูณ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วก็คูณ h ก็เหมือนกันเนาะ0 40 หาร 100มันคือ4ใช่ไหม ไอ้0.4 40อันนี้ต้องหาร 1,400ใช่ปะ 0.04 เดี๋ยวนะนักเรียนตรงนี้ต้องเป็น 0.04 นะคะหาร 1,000 0.04 กิโลคูณ 10แล้วก็ h คือขอแบบคิดสดนะคะ 0.4 โอเคไหมอ่ะถูกแล้วนะคูณ 10 คูณ 0.4 0.16 จูลน้อยมากค่ะ ตอบ 0.16 จูลโอเคไหม คิดไปพร้อมกันเลยนะคะคิดสดนะคะโอเค อันนี้น้ำ1ตันตันต้องเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม1ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมจำด้วยนะคะหน่วยแบบนี้สูง50เมตรโอเคหน่วยเป็นเมตรแล้วนะคะจงหาพลังงานศักย์ก็เขียนสูตรทุกครั้ง MP เท่ากับ MGH แทนค่าค่ะ 1,000 กิโลกรัมคูณกับ 10 คูณกับ H 50 เท่ากับ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะพอดียังไม่ได้คิดมาให้นะคะถ้าตรงไหนแบบคิดผิดก็บอกได้นะลูกโอเค 500,000 จูลเยอะมาก 500,000 จูลนะได้นะโอเคไม่ยาก มาดูแนวข้อสอบเรื่องเครื่องกลอย่างง่ายเลยค่ะ ข้อ1นะคะเครื่องใช้ประเภทใด ที่จัดเป็นเครื่องกลผ่อนแรงประเภทเดียวกัน เรามาดูซินึกออกไหมรถเข็นทรายเป็นคานใช่ไหมเป็นคานนะแล้วก็คีมคีบน้ำแข็งก็เป็นคานแล้วก็กรรไกรตัดผ้าก็เป็นคานใช่ไหมอาศัยจุดหมุนจำได้เนาะดังนั้นเนี่ยตอบกอไก่ได้เลยง่ายมากนะคะชะแลงเป็นคานงัดใช่ไหมไม้กวาดก็เป็นคานแต่ว่าตะปูควงก็คือตะปูที่มันมี เกลียวนะคะตะปูควงตะปูเกลียวอันนี้เป็นสกรูนะคะที่มีเกลียวๆเนี่ยจะเป็นสกรูนะลูก คอควายกรรไกรใช่ชะแลงเป็นคานค่ะพวงมาลัยรถยนต์เป็นล้อและเพลาค่ะ คีมคีบถ่านเป็นคานแล้วก็เครื่องคั้นน้ำส้มเครื่องคั้นน้ำส้มเป็น ที่เรากดลงไปอ่ะเป็นคานไหมเป็นคานแต่ว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยไม่ใช่ล้อและเพลานะคะ อ่ะไม่ยากข้อ2ข้อใดคือเครื่องกลผ่อนแรงประเภทล้อและเพลา ก็ง่ายเลย อะไรคะ บันไดไม่ใช่บันไดเลื่อนก็ไม่ใช่ใช่ปะ บันไดเวียนนี่ยิ่งหนักเลยนะคะแล้วก็ลอกและพวงอันนี้คือลอกเนาะ อ่ะประเภทลอกมีดขวาน ตะปูตะปูเป็นคานนะแต่มีดกับขวานเนี่ยเป็น ลิ่มใช่ปะดังนั้นก็ไม่ใช่ล้อและเพลาลูกบิดหมุนหมุนพวงมาลัยหมุนหมุนตอบงองูได้เลยง่ายมากอ่ะไปดูต่อข้อ3กันนะคะในการดึงน้ำจากบ่อน้ำด้วยล้อและเพลาดังรูป ล้อรัศมีเท่าไหร่18เซนติเมตรนะคะอันนี้คือล้อนะ วงนอกสุดก็คือล้อ คุณระบายไว้อย่างนี้ปุ๊บเป็นล้อเนาะ เพลาเล็กกว่าใช่ไหมนี่คือเพลานะคะนั้นเนี่ยออกแรงตรงนี้ จำได้ไหมเราจะต้องเอาอะไรมาเกี่ยวข้องเอาระยะทางก็คือเส้นรอบวงนะคะอย่าลืมนะเพลามีรัศมี10เซนติเมตร ถังน้ำหนักเท่าไหร่200นิวตัน ต้องออกแรงอย่างน้อยเท่าไหร่หาแรง งั้นก็ตั้งเลยสูตรเดิมงานที่ให้ เท่ากับงานที่ได้ งานที่ให้ W in มีอะไร F หรือว่า E ก็ได้นะเป็น E ก็ได้แต่ในรูปมันเป็น F อะเนาะF F ก็ F <laughs> F หรือ E ก็ได้น้องๆแทนตัวอะไรก็ได้ขอให้เอาค่ามาแทนให้ถูกแค่นั้นแหละ F เนี่ยจะเป็นแรงดึงโดยที่เชือกเนี่ยเป็นเส้นรอบวงล้อนะคะข้างนอกก็ต้องเป็น2 พาย R ใหญ่ ตรงนี้ให้เป็นรัศมี R ใหญ่นะคะแล้วก็เพลาเนี่ยเป็น R เล็ก เท่ากับงานที่ได้งานที่ได้ก็ W คูณ2 พาย R เล็ก ตัดได้ไหมตัดได้นะคะ ตัดกันไปเลยแล้วก็ได้ F เราจะหา F ใช่ไหมเราก็ตัดไปก็เหลือ R R เอามาแทนซิจากสูตรบอก18เซนก็เขียน18ได้เลยเท่ากับ W 200 นิวตันหน่วยเป็นนิวตันแล้วไม่ต้องไปคูณ10อีกนะมันไม่ใช่กิโลกรัมนะถ้าเป็นกิโลกรัมค่อยไปคูณ10ถ้านิวตันแปลว่าคูณมาแล้วก็จะเป็น200แล้ว R เล็กเท่าไหร่10ก็แทน10ไปเลยอันนี้คือ R เล็กอันนี้คือ R ใหญ่ เห็นปะ R ใหญ่ต้องมากกว่าเล็กเสมอเนาะจำได้แล้วเนาะ R คูณกันปุ๊บได้ 2,000 หาร18ย้าย18มา F ก็เลยเท่ากับ1 จุดไม่ใช่1หารออกมาปุ๊บได้ 111.1111111 ไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยก็เลยตอบข้อขอไข่คิดออกมาให้แล้ว ง่ายไหมง่ายข้อ4การยกหีบหนัก100นิวตันใช้ กวานคืออะไรกวานก็คือแกนหมุน แกนหมุนรัศมีของล้อเนี่ยเป็น 0.5 มีเพลาก็คือล้อและเพลาแหละ เนาะ 0.05 เมตร หลักการล้อและเพลาเลยเนาะหนูอาจจะวาดก่อนก็ได้นะ วาดล้อและเพลาจะได้เข้าใจง่ายเนาะ วาดเป็นล้อก่อน รัศมีเอาไม่ใช่รัศมีตรงนี้ค่ะรัศมีก็คือ 0.5 เมตร แล้วก็เพลาเพลา รัศมีของเพลาเท่าไหร่ 0.05 0.05 คือ R เล็กนะ นี่ R ใหญ่นะ แล้วเขาบอกว่าอะไรมี หีบอยู่นะคะหีบนะ100 นิวตันออกแรงเท่าต้องออกแรงยกน้ำหนักเท่าใดแสดงว่าหาแรงตรงนี้ที่ดึง ก็หา F เหมือนเดิมสูตรเดิมเลยงานที่ให้ เท่ากับงานที่ได้ง่ายเนาะ งานที่ให้ F ล้อเหมือนเดิมก็2 พาย r ใหญ่ เท่ากับ W คูณ2 พาย r เล็ก F คูณกับตัดไปตัดไปก็เป็น 0.5 ถูกป่ะ R ใหญ่เท่ากับ W ก็ 100 เขาให้มาเป็นนิวตันแล้ว 100 เลย 0.05 แก้ออกมาปุ๊บ ได้เท่ากับ 10 ครูคิดออกมาให้แล้ว ตอบกอไก่ ง่ายมาก ข้อ 5 นักเรียนเนี่ยพยายามดันกล่องมวล 10 ขึ้นไปบนพื้นเอียง 5 เมตร สูง 2 เมตร ดันกล่อง พื้นเอียงยาว 5 เมตร ตรงนี้เป็น L เนาะพื้นเอียงยาว 5 เมตร ตรงนี้เป็น L ตรงนี้ 5 เดี๋ยวครูวาดกล่องก่อนดีกว่า เดี๋ยวงงอะวาดกล่องก่อน กล่องมวล 10 กรัมไอ้กี่กิโลกรัม ความยาวตรงนี้พื้นเอียงเขาให้มาเป็น 5 เมตร แล้วก็ให้ความสูงตรงนี้เป็น 2 เมตร ถูกปะหนูก็วาดรูปก่อน แล้วเขาก็ดันกล่อง เขาบอกว่าต้องออกแรงเท่าไหร่ เขาต้องออกแรงเท่าไหร่จ๊ะ คิดจ้ะ งานเหมือนเดิมเนาะต้องเอางาน ที่ให้ เท่ากับงานที่ได้ งานที่ให้เท่ากับงานที่ได้ ก็ F คูณ L เท่ากับ W คูณ H ความสูง สูงตรงนี้คือ 2 F หา F นะ หาแรงนะ ดูด้วย แล้วก็ L เนี่ยคือ 5 ถูกไหมสูงเอียง W ก็คือแรงต้าน น้ำหนักจากกล่อง เป็นกิโลกรัมต้องคูณ 10 ไปด้วยนะ คือ mg นะ หนูเห็นหน่วยปะ หนูต้องเปลี่ยนด้วย มันคือ mg W เนี้ย หนูก็ต้องคูณ 10 ไปด้วย แต่ถ้ามันเป็นนิวตันอยู่แล้ว แปลว่าอะไร มันให้ W มาแล้ว ดังนั้นเนี่ย คูณ 10 เข้าไปด้วยนะ อย่าลืม แล้วก็ ใครรู้บ้างว่าฉันผิดตรงไหน ใครรู้บ้างว่าฉันผิดตรงไหนคะ ตรงนี้เลย ฉันเขียนผิดก็ต้องเป็น 10 กิโลกรัมใช่ปะ10 กิโลกรัมคูณ 10 แล้วก็ค่อยเป็นอันนี้ คูณ 10 ค่อยเป็น 100 นะ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้จะเป็น 10 กิโลกรัมคูณกับ 10 ก็ได้เป็น 100 นิวตันเนาะ ทีนี้คูณ h ก็คือความสูง คูณสูงไปคือ 2 เท่ากับ 100 200 หาร 5 5 4 20 F เท่ากับ 40 นิวตัน เห็นไหม ตัวเลขค่อนข้างง่ายนะฮะ คิดให้ถูก มาทำข้อสอบกันเลยค่ะ เรื่องภัยพิบัตินะคะ 1. สาเหตุหลักของแผ่นดินถล่มในประเทศไทยเกิดจากตัวการสำคัญคือข้อใด แผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มมีความลาดชันไงพื้นที่มากค่ะ ไม่ใช่น้อยค่ะ ถ้าลาดชันมากเนี่ย ดินสามารถสไลด์ลงมาได้เลิศนะคะก็เกิดแผ่นดินถล่ม ขอไข่ ปริมาณน้ำฝนตกลงมามากกว่าปกติใช่ไหม ถูก ฝนเนี่ยตกลงมาเยอะ ดินมันก็อุ้มน้ำมาก ก็เลยเกิดดินถล่ม ตอบขอไข่ค่ะ ไม่ยาก อุ๊ย สี่เหลี่ยมอีกแล้วเธอ ขอไข่นะคะ ข้อ 2 พื้นที่ลักษณะใดเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม กอไก่บริเวณที่เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำ ขอไข่บริเวณเป็นชายหาดยาวอันนี้กัดเซาะชายฝั่งไหมลุ่มน้ำก็น้ำท่วม บริเวณที่ราบบริเวณเชิงเขา ที่ราบเชิงเขาใกล้ๆแบบเขาเรียกอะไรอะที่บอกอะเป็นที่ราบแต่ว่าอยู่เวลาแบบเชิงเขา ทีนี้เวลาน้ำมันลงมา มันก็สามารถเกิดดินถล่มได้เนาะ หินแข็งอันนี้ไม่ค่อยเกิดใช่ไหมหินแข็งหินมันไม่อุ้มน้ำนี่ ก็ตอบคอควาย ข้อ 3 การเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติข้อใดตามมา แผ่นดินไหวรุนแรงไฟไหม้ป่าไม่ได้นะคะสึนามิใช่ไหมใช่ แผ่นดินไหวรุนแรงแล้วเกิดในทะเลเงี้ยมันก็จะเกิดสึนามิตามมาเนาะที่บอกว่าปีเท่าไหร่นะ242ใช่ไหมตอนครูป.2 ก็จะ มีแผ่นดินไหวเกิดก่อนเนาะแล้วก็มีสึนามิตามมา ข้อ 4 ศูนย์กลางเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เกิดภาคใดอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมภาคเหนือนะคะไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟอังคารภูเขาไฟที่สอนมานะใบบัตรบัตรใบอะไรนะ <laughs> ใบบัตรใช่ไหมนั่นแหละ มันก็มาจากภาคเหนือเลยนะคะข้อ 5 หากอยู่บริเวณชายหาดสิ่งใดที่เรียน สังเกตว่าอาจเกิดสึนามิ สิ่งใดเราสามารถสังเกตได้ไงน้ำจะลดลงไปผิดปกติคือก่อนที่น้ำจะมาอย่างรุนแรงเนี่ยน้ำมันจะลดลงไปก่อนเนาะมันเป็นการแบบสะสมพลังงานก่อนที่จะแบบพ่นออกมา <laughs> เหมือนแบบว่าอมน้ำเข้าไปนะคะแล้วก็พ่นน้ำออกมาก็ดังนั้นก็ต้องแบบมีพลังงานเข้าไปก่อนมันถึงจะเกิดความเครียดใช่ไหมดังนั้นน้ำมันจะถูกดูดเข้าไปดูดแล้วแบบรวมมวลให้มันแบบว่าตัวใหญ่ก่อนเสร็จแล้วมันค่อยโถมมาทีเดียวก็จะมีความรุนแรงเนาะก็กอไก่เลยสังเกตได้จากระดับน้ำที่ผิดปกติ มาดูแนวข้อสอบเรื่องแหล่งพลังงานกันเลยค่ะปิโตรเลียมส่วนใหญ่เป็นสารประกอบประเภทใด สอนไปแล้วปิโตรเลียมก็จะเป็นสารไฮโดรคาร์บอนใช่ไหมมีไฮโดรเจนและคาร์บอนไม่ใช่สารประกอบอินทรีย์อย่างเดียวเนาะมีไฮโดรเจนกับคาร์บอนก็คือสารไฮโดรคาร์บอนเลยอินทรีย์ก็คือเป็นพวกสิ่งมีชีวิตนะก็ไม่ใช่เนาะเป็นแบบสารที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตถามว่ามันเกิดจากสิ่งมีชีวิตไหมมันเกิดจากซากพืชซากสัตว์ไหมใช่แต่ว่าอาจจะมีแบบแร่ธาตุอื่นๆมารวมผสมด้วยนะคะก็เลยตอบงองู ข้อ 2 ธาตุที่พบในเชื้อเพลิงเช่นถ่านหินน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติคือ ไฮโดรเจนกับคาร์บอนเลยค่ะ3ตัวนี้ ไฮโดรคาร์บอนใช่ไหมก็จะมีไฮโดรเจนกับคาร์บอนอันนี้กำมะถันไม่ค่ะก็ต้องตอบธาตุหลักก็คือคาร์บอน ข้อ 3 เหตุที่ทำให้อินทรีย์สารจำเป็นไอจำพวก ซากพืชซากสัตว์เกิดการแปรสภาพเป็นปิโตรเลียม อะไรที่ทำให้มันเกิดการแปรสภาพกลายเป็นปิโตรเลียมอุณหภูมิกับความดันจำได้ไหมไม่ใช่ออกซิเจนกับความร้อนนะคะเป็นอุณหภูมิกับความดันสูงอุณหภูมิสูงความดันสูง ข้อ 4 ข้อใดเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของไฮโดรคาร์บอน คุณสมบัติเฉพาะตัวของมันเลยเนาะอันนี้อยู่ในน้ำมันใช่ไหมน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติติดไฟได้ค่ะตอบขอไข่ เพราะว่าไฮโดรคาร์บอนเนี่ยไฮโดรเจนกับคาร์บอนรวมตัวกันกับออกซิเจนปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเกิดการเผาไหม้แล้วก็ได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เห็นปะ ตัวนี้แล้วก็มีน้ำด้วย จับกันได้น้ำ ในการเผาไหม้ก็จะมีน้ำออกมาโมเลกุลของน้ำด้วยไอน้ำเนาะแล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเกิดจากการจับอย่างนี้ได้คาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากการจับอย่างนี้ได้น้ำโอเคไหม ข้อ 5 ข้อใดไม่จัดเป็นปิโตรเลียม น้ำมันดิบใช่หินน้ำมันเคยสอนไหมไม่นะคะหินน้ำมันเป็นหินตะกอนประเภทหนึ่ง จัดเป็นหินตะกอน อ่ะปิโตรเลียมเป็นแก๊สธรรมชาติแก๊สธรรมชาติเหลวใช่นะคะ ข้อ 6 หินชนิดใดไม่ใช่หินกักเก็บปิโตรเลียมสอนไปแล้วหินปูนใช่อัคนีใช่หินกวาด <laughs> อันนี้นะเขาจะเขียนหินกวดนะไม่ใช่ตอบคอคอควายหินทรายใช่